สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Clicky คีย์บอร์ด Tower เป็นยังไงนะ เราจะชนะไหม ทุกคนไปลุ้นกันเลย โอ้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบนี้เลยนะ โอ้โห ละลานตาไปหมดเลยทุกคน เป็นลานแบบนี้เลย วิ่งไปตรงนั้นนะต้องวิ่งไปตรง ประตูทางเข้า เออ ทางนี้ทางนี้ ก็จะเต็มไปด้วยคีย์บอร์ดนะทุกคน ก็จะเป็น tower ให้เรากระโดด อุ้ย กระโดดแล้วทุกคน อุ้ย โอเค กลับมาที่เดิม ไปต่อไปต่อ กลับเข้าไปใหม่ เข้าไปในประตูใหม่ เห็นเพื่อนกลับออกมา เอ๊ะ ยังไงนะ เรามาถูกทางแล้วใช่ไหม เอ๊ะ ต้องขึ้นทางไหนอะ ขึ้นทางไหนทุกคน อุ้ย นั่นไง เพื่อนพาไปแล้ว โอเค ตามเพื่อนไป อุ้ย กระโดดขึ้นมาแล้วทุกคน อุ้ย นี่ไง มีเพื่อนเยอะแยะเลย อู้ ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ย เพื่อนเก่งมากเลย อ้าว เอ๊ะ กระโดดต่อ อืม ค่อยๆนะเรา เราเพิ่งเคยมาเล่น อุ้ย เกือบตก อุ้ย อุ้ย เพื่อนเก่งมากเลยดูสิ ดึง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 ไปเลย โอ้โห มืออาชีพมากเลยนะ เหมือนเพื่อนเล่นมานานแล้ว อุ้ย หรือเพื่อนชำนาญแล้ว อุ้ย ไปต่อไปต่อ ปีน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  อุ้ย ปีนขึ้นมาแล้วทุกคน อุ้ย อุ้ย ข้างหน้าหวาดเสียวจังเลย เราจะตกลงไปไหมทุกคน อุ้ย ตกจริงๆด้วยทุกคน ไม่สามารถไปต่อได้ เราตกลงมาอ่ะเริ่มใหม่ทุกคน ไปใหม่ไปใหม่ ปีนขึ้นใหม่นะ ไปแล้วไปแล้ว เข้าประตูไปใหม่ อุ้ย มีเพื่อนด้วย เหมือนเราเลย แฝดเราหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนดูสิ ไปเลยไปเลย อู้ กระโดด โอ้ เป็นแบบนี้เลยนะ สูงมาก อู้ เราจะหลุดจากเกมหรือเปล่าเนี่ย อู้ สุดยอด อู้ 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 ขึ้นมาสูงมากทุกคน โอ้โห ข้างนอกเป็น tower อู้ ทุกคน ดูสิ ดูสิ โอ้โห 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 หวาดเสียวดี สนุกดีนะทุกคน ดึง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  โอ้โห มันเจ๋งไปเลย ว้าว อุ้ย เราตก map อ๋อเราตกเกม เราไปตรงไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ทุกคน มาเริ่มใหม่ เข้าใหม่ เข้าใหม่ เราเข้าประตูทางเดิม เข้าไปใหม่นะ อืม ไปเลย ไปเลย กระโดดดึงดึง ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ห้ามหลุดอีกนะ ห้ามหลุดอีกนะ ทุกคน หายไปแล้ว อุ้ย กลับมาที่เดิม เฮ้ เพื่อนเยอะแยะเลย เพื่อนก็กระโดดเหมือนเราใช่ไหม ไปใหม่ ไปใหม่ เข้าไปใหม่ทุกคน ไปเลย ไปเลย อู้ เพื่อนกระโดดไปแล้ว เอยเราเห็นเพื่อนกระโดดแล้วก็เลยอยากกระโดดมั่งทุกคน อู้ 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 อู้มันสนุกมากเลยนะทุกคนลองมากระโดดดู ไอ้มานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนนั่งชมวิวเลยโอ้โห วิวดีมากตอนกลางคืนโอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดีมากมีดวงจันทร์ด้วยนะมีดาวสิทุกคน ไปต่อไปต่อแล้ว อืมไปทางไหนอะกระโดดอีกแล้วอู้ จุ๊บอู้ชุบทุกคนมันจะหลุดมันจะหลุดมันจะหลุดแมปโอ้ยอุ้ยอุ้ยเราอยู่ตรงไหนอะเราอยู่ตรงไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกลงมาไหมตกลงมาไหมอุ้ยตกอีกแล้วทุกคน แบบนี้น่าจะหลุดอืมนี่ไง ไปไปไปต่อไปต่อ อู้อู้เพื่อนเร็วมากเลย ไปด้วยคนไปด้วยคนขอไปด้วยคนสิอุ้ยกระโดดดึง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 อุ้ย ค่อยๆเราค่อยๆเอสแล้ว M M หนึ่งสองสาม ไป หนึ่งสองสามอุ้ยทุกคนตกลงมาไม่รอดไม่รอดเอาใหม่เอาใหม่เราต้องไปอีกรอบ ทุกคนรอบนี้เราจะทำได้ไหมเข้าไปใหม่ ไปแล้วเฮ้ขอนั่งทำสมาธิหน่อย อืม บรรยากาศดีแล้วเนี่ยอืมขอพักผ่อนหน่อยนะ โอเค แจ๋ว อืม นั่งเหมือนคนด้วยนะเรา <laughs> อุ้ยเพื่อนไปแล้วเหมือนแฝดเราเลยไปกันเลยทุกคน อืมเราจะกระโดดไหมโอ้ยกระโดดอีกแล้วกระโดดดึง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  กลับมาที่นั่ง กระโดดไหมอู้ จุ๊บ กลับมานั่งเหมือนเดิม อีกรอบอีกรอบอู้ อุ้ยรอบนี้มันจะตก ทุกคนเหมือนจะได้เริ่มใหม่ ยังไง มาแล้วเรา ปีนขึ้นไปไหม ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปนี่ไงปีนบิปีนคีย์บอร์ดขึ้นไป มาแล้วทุกคนขึ้นไปขึ้นไปอู้เพื่อนไปแล้วนู่นน่ะเพื่อนเท่มากเลยอู้ อุ้ยทุกคนเราตกอีกแล้ว รอบที่สามแล้วเนี่ยเนี่ย ปีนขึ้นไปใหม่ ไปเลยไปเลยห้ามพลาดนะเรา รอบนี้จะผ่านไหมทุกคนมาลุ้นกันอุ้ยทางขวาอุ้ยเพื่อนไปแล้วไปเร็วๆอึบอึบอึบตรงนี้ค่อยๆอึบอึบอุ้ยเพื่อนกระโดดเก่งมากเลยเพื่อนไปโน้นแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบตกอุ้ยอุ้ยได้ได้ทุกคนเราไปได้ไปต่อไปต่อ อึบโอเคผ่านมาได้ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอืมโอเค ด่านนี้แหละที่เราหวัดเสียว หวัดเสียวจะตกอีกรอบ ไปเลยหนึ่งสองสามอู้กระโดดพร้อมเพื่อนเลยเพื่อนไปแล้วนู่นน่ะเพื่อนเก่งมากโอเคไปต่อไปต่อ ไปไปไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอุ้ยเพื่อนเก่งมากอุ้ย ชึบ โอเคทุกคนเรามาได้ ไปต่ออึ๊บไปได้ไปได้โอเคไม่ตกไม่ตกขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บโอเคอุ้ยผ่านมาได้ต่อไปสีส้มอู้สีส้มสดใส เราจะผ่านไปได้ไหมอึ๊บอึ๊บอู้โอเค อุ้ยอย่าเล่นนะเดี๋ยวเราตกนะเรายังไม่เก่งเหมือนเพื่อนเลยไปต่อเอ๊ อุ้ยตรงนี้อันเล็กมากเลยเราต้องค่อยๆไปหน่อยนะอุ้ยหวาดเสียวเลยทุกคนเพื่อนเก่งมากเลยอืมเราจะผ่านไหม เอ เอสต่อไป อืมนู่นนะเพื่อนไปแล้วต่อไป ไปเลยไปเลย ตอนนี้ทำสมาธิมากเลยนะด้วยความกลัวโอ้ดูเพื่อนตกไปแล้วเออเพื่อนอยู่ข้างหลังเราต่อไปต่อไปอึ๊บอึ๊บนี่ทุกคนมาได้แล้วไปต่ออู้อันนี้สะพานเล็กมากเลยอุ้ยอุ้ยเราจะรอดไหมรอดไหมทุกคนอุ้ยไม่ลงไม่หล่นไม่หล่นโอเคโอเคไปได้อืมค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ กระดึบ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 อุ้ยกระดึบกระดึบเหมือนนอนเลยแล้วอุ้ยทุกคนไม่รอดไม่รอดร่วงลงมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ไม่รอดเลยเกมตรงนี้ อ้าวปีนขึ้นมาแล้วไปต่อไปต่อ อึบอึบอึบ อ้าวปีนใหม่ปีนใหม่ทุกคนปีนขึ้นมาตรงนี้โอเค ขึ้นไปแล้วตามทางเป็นทางลาดชันเป็นคีย์บอร์ดอ้าวทางลาดชันอีกแล้วขึ้นไปขึ้นไปอ้าวกระโดดเอตรงนี้เราเราผ่านมาแล้ว ชิวๆแล้วอืมต่อไป M อืม R โอเคกระโดดต่อหนึ่งสองสามโอเคเราผ่านมาได้ทุกคนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอู้อย่างไวอ้าวตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆนิดนึงเราเคยมาหลายรอบแล้วแต่เราก็ยังไม่ชินนะอืมบัดเสียวจะตกนะทุกคนอ้าวอึ๊บโอเคอุ้ยเพื่อนเท่มากเพื่อนไปแล้วโอ้โหเพื่อนชำนาญมากดึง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 ไปเลยทุกคนอ๋อแต่เราไม่ชำนาญทำไม่ได้ต่อไปต่อไปเราค่อยๆไปแล้วกัน เรายังไม่เก่ง อุ้ยอุ้ยเพื่อนเท่มากพระจันทร์เสี้ยวแต่เพื่อนหล่นไปแล้วโอเคต่อไป อืมโอ้เพื่อนเก่งมากเพื่อนก็หลายรอบแล้วนะ อู้อู้เขาแซงเราไปหมดแล้วทุกคนอุ้ยขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บโอเค ไปเลยไปเลยระวังตกอ้าวสีส้มอ้าวไปเลย อุ้ยขอเล่นหน่อยโอ๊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 ยเราไม่ควรจะเล่นนะเดี๋ยวเราตกลงไปเรายังไม่ชำนาญโอเคไปต่อชึบโอ้เพื่อนไปแล้วนู่น โอ้โอ้โอ้เพื่อนดึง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 โอ้โอ้ไปแล้วรอเราด้วยสิขอไปด้วยคนอุ้ยเพื่อนพระจันทร์เสี้ยวมาหลายรอบแล้วแต่เรายังไม่ไป เขาแซงเราไปหมดแล้วทุกคน โอ้ย อุ้ยดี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 ตรงนี้แหละที่เราผ่านไม่ได้ โอ้รอบนี้เราจะผ่านได้ อืมค่อยๆไป กระดึบกระดึบ อืมมันสะพานเล็กทุกคน นิดเดียวเอง อุ้ยอุ้ยไปเลยไปเลย โอ้เราผ่านมาแล้ว ชึบ ขึ้นไปขึ้นไป กระโดดทุกคนขึ้นมาแล้ว โอเค ขึ้นต่อต่อต่ออึบอึบอึบ อึบอึบอึบต้องใช้พลังงาน โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเรา โอเค ต่อไป อึบอึบสะพานน้อยน้อยโอ้ยทุกคน ไม่รอด หล่นลงไปจนได้ โอ้ เรามาเริ่มใหม่ทุกคน ไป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  ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอู้วิ่งอย่างฉิวเลยรอบนี้ อู้ระวังตกระวังตกเพื่อนเยอะเลยอู้คุณเพื่อน โอ้เพื่อนตกไปยัง โอ้ยเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาอู้เพื่อนไปแล้วทุกคน โอเค ไปต่อ M R ต่อไปอึ๊บโอเค ปีนขึ้นไป ตอนนี้เรามาถึงด่านตรงนี้แล้ว โอเคโอเค ชิวๆแล้ว โอเค ไปได้ตรงนี้เราผ่านมาหลายรอบแล้ว เราไปได้ทุกคน แต่ต้องระวังหน่อย โอเค ค่อยๆทำสมาธิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยังไม่ไป โอ้เพื่อน รอเราด้วยสิ โอ้เพื่อนเก่งมาก โอเค มีคนตกไปด้วยทุกคน อึ๊บอึ๊บ ไปได้ไปได้ อึ๊บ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  โอ้ยเราสมเป็นกับผู้หญิง เราสมกับเป็นผู้หญิงเลยนะ ต้องค่อยๆไป อุ้ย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 ไม่ต้องแย่งกันนะ อุ้ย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 โอ้ยเพื่อน เพื่อนเก่งมากเลย โอ้เพื่อนไปได้ เพื่อนแซงเราไปแล้วทุกคน เรายังไม่เก่งเลย อือเหมือนเขาเป็นแฝดกันเลยนะ เขาเหมือนกันเลย ไปเลยไปเลย อึ๊บ โอเค ต่อไปอันใหญ่ขึ้นมา โอเค ทุกคน เราผ่านมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราก็เคยผ่านมาสองรอบแล้ว รอบนี้ต้องได้ อึ๊บอึ๊บเรามีประสบการณ์แล้วนะ อึ๊บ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 โอ้ย รอบที่สามที่เราตกลงมา ทุกคน เฮ้เมื่อไหร่เราจะผ่านตรงนี้นี่ ทำยังไงเราถึงจะผ่านเหมือนเพื่อนๆน่ะ ดูสิเพื่อนๆหลายรอบแล้ว ไปต่อไปต่อ อู้ มันท้าทายตรงที่เราต้องผ่านไปให้ได้นี่แหละอู้ คนเล่นเยอะมากเลยนะเกมนี้ทุกคน มามามาเล่นกัน ไปต่อไปต่อ อึบอึบอึบโอ้โห กระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนผีกองกอยเลย จึ๊บ ไปเลยทุกคน โอ้เพื่อนรอใครไปกันเถอะ มาเร็ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว อ้าวด่านนี้เราเคยผ่านมาแล้วหลายรอบต้องต้องไปให้ได้ โอเค อึบอึบแต่เราต้องค่อยๆไป โอเคทุกคน เราก็กลัวอยู่ กลัวตก อึบอืม เราต้องกะให้ดี ถ้ากะไม่ดีเราก็หล่นลงไปทุกคนเออนั่นไง เพื่อนหล่นลงไปแล้ว เราก็เกือบตก อุ้ยช่วยด้วย โอ้ย หล่นจริงๆด้วย ทุกคน เราหล่นลงมาอีกแล้ว อืมไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ทุกคน อืมปีนขึ้นไปใหม่ นี่แน่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ทางลาดชัน ตรงนี้สบายมากอึ๊บโอ้ยเกือบตก ด้วยความรีบไม่ทันระวังทุกคนเอ้ยเพื่อนกระโดดยุยยุยโอ้ไปแล้วไปแล้วปีนขึ้นไปอู้ไม่ต้องแย่งกันอู้ อุ้ยมีคนตก ไปต่อไปต่ออ้าวชึบ one two three โอ้ยร่วงลงมาทุกคน ไม่รอดไม่รอดเลย จะไปต่อไม่ได้อ้อหลายรอบแล้วเรา เงียม ไปใหม่ไปใหม่ แล้วเมื่อไหร่เราจะผ่านเนี่ยทุกคน โอ้ โอ้ ขอกระโดดหน่อยอู้ ชุบ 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 สนุกมากเลยทุกคน อ้าว เราไปอีกรอบทุกคน อู้ขึ้นไปแล้ว โอ้ย ตกลงมา ตกง่ายเกินไปไหมเรา แค่นี้เราก็ตก โอ้ยปีนขึ้นไปใหม่ ไปเลยไปเลย ตก ตกนับไม่ถ้วน <laughs> ได้นี่น้อยมาก เราจะไปถึงด่านไกลๆนี่น้อยมากเลยนะ ส่วนใหญ่เราก็จะตกก่อนนะทุกคน โอ้ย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 รอด้วยสิ โอ้ย เก่งมากเลย เพื่อนเก่งมากเลย โอ้ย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 ไปต่อไปต่อ อ้าว ปีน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 โอ้ ไปต่อทุกคน ดึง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 ชึบ ไปต่อ ชึบ ชึบ อ้าว ไปต่อ ชึบ โอ้ยร่วงทุกคน